เดี๋ยวสักพักพระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ บนเรือสำราญก็มีนักท่องเที่ยวมารอชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าอยู่ <laughs> บนเรือสำราญนะครับ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะเพื่อนๆ อันนี้เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ สายการเดินเรือของนำซุงฮะ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือนะครับ ดู เริ่มตีน้ำหนักแล้วครับ ก็เบรกเรือ ตรงนี้ก็เป็นห้องพักลูกเรือนะครับ สะพานเดินเรือ แล้วก็นำร่องก็อยู่ข้างบน เดี๋ยวคาดว่าน่าจะเทียบตรงท่าฝั่งตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวเทียบข้างแล้วก็ตีวงเลี้ยวนิดหน่อย แต่ที่ใกล้ๆกันก็มีเรือทำอยู่นะครับ โหลดตู้สินค้า อาจจะเวียนหัวหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าไอ้อะไรนะ โยกกล้องไปกลับมา